บนเส้นทางของการสร้างบารมี แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายมาขวางกั้น แต่ถ้ามีความเพียรและความอดทน มีจิตใจมุ่งมั่น จดจ่ออยู่ที่ความสำเร็จ ประกอบด้วยสติปัญญา มองเห็นปัญหาและอุปสรรคทั้งหลาย เสมือนเป็นสะพาน ให้ก้าวข้ามไปสู่ฝั่งแห่งความสำเร็จ และบุญในตัวที่สั่งสมมีมากพอ ความหวังและปณิธานที่ตั้งเอาไว้ ก็จะสำเร็จ สามารถ นำพาตนเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปสู่อายตนะนิพพาน อันเป็นจุดหมายปลายทางได้ ซึ่ง สิ่งนี้จะบังเกิดขึ้นได้ ต้องเริ่มที่การทำใจให้หยุดนิ่ง และดำเนินจิตเข้าสู่ทางสายกลางภายใน ด้วยการทำสมาธิเจริญภาวนา หยุดใจเป็นประจำสม่ำเสมอนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในพีตสูตรว่า พหุนปานังครมาวสันโต สัทโธมุทูสังวิภาคีวทัญญู เอเตสุธัมเมสุทิโต จตุสุ ธัมเมทิโต ปรโลกังนภาเยติ ผู้อยู่ครองเรือน ที่มีข้าวและน้ำมาก เป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้มีจิตอ่อนโยน มีปกติ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทราบถ้อยคำของผู้ขอ ผู้ที่ตั้งอยู่ในธรรมสี่อย่าง ชื่อว่าเป็นผู้ดำรงอยู่ในธรรม ไม่ต้องกลัวปรโลก การเกิดแก่เจ็บตาย ถือเป็นเรื่องปกติ ของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นธรรมประจำโลก เพราะโลกนี้น่ะ ตกอยู่ในสามัญลักษณะ3ประการ คือ ลักษณะของความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ เป็นมนุษย์ เป็นเทวดา พรหม หรืออรูปพรหม ก็ตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ทั้งสิ้น เมื่อถึงขีดถึงคราวที่สรีระ ร่างกายใช้การไม่ได้ เหมือนรถที่ใช้งานมาเป็นเวลานาน พอหมดอายุการใช้งาน ก็จำเป็นต้องทิ้งไป เพื่อไปใช้คันใหม่ที่ดีกว่าเดิม สังขารร่างกายก็เช่นเดียวกัน จำเป็นต้องทอดทิ้งร่าง ที่ประกอบไปด้วยมหาภูตรูป ซึ่งมีการแก่ชรา เสื่อมสลายใช้การไม่ได้นี้ ไปแสวงหารูปกายใหม่ ซึ่งก็แล้วแต่ว่า ก่อนตาย ได้สั่งสมบุญหรือบาปเอาไว้มากกว่ากัน ถ้าบุญมาก ก็ได้รูปกายใหม่ ที่ละเอียด ประณีตกว่าเดิม หากสั่งสมอกุศลกรรมเอาไว้มาก อายตนะของบาป ก็จะดึงดูดไปสู่อบายภูมิ ลงไปสู่ภพภูมิที่ต่ำกว่าเดิม ความตายไม่ใช่เรื่องที่น่าหวาดกลัว เป็นเพียงการเดินทางไปสู่ปรโลก หรือย้ายที่อยู่ใหม่ เปลี่ยนภพภูมิใหม่เท่านั้นเอง พระพุทธองค์ทรงสอน วิธีเตรียมตัวก่อนตาย เพื่อเดินทางไปสู่ปรโลกเอาไว้ว่า ทำอย่างไร จึงจะไปอย่างผู้มีความองอาจ ไปอย่างปลอดภัย และมีชัยชนะ ท่านทรงสอนว่า เมื่อเป็นฆราวาสอยู่ ครองเรือน ก็ให้มีฆราวาสธรรม คือต้องขยันหมั่นเพียร ทำมาหากินโดยสุจริต เมื่อได้ทรัพย์มาแล้ว ส่วนหนึ่งก็นำมาหล่อเลี้ยงขันธ์ห้า อีกส่วนหนึ่งก็นำออกด้วยการให้ทาน เป็นการฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา ที่สามารถ เปลี่ยนจากโลกิยทรัพย์ มาเป็นอริยทรัพย์ ที่จะติดตามตัวเราไปได้ พระองค์ทรงสอนให้เป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยน มีจิตสูง สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ ซึ่งแปลว่าผู้มีใจสูง มีใจประเสริฐ จิตใจจะสูงได้ก็ต้องมีปกติ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ยินดีในการให้ มากกว่าการรับ ใครมีปัญหาอะไร พอที่เราจะช่วยเหลือได้ ก็ช่วยเหลือกันไป ไม่เป็นคนตระหนี่ทีเหนียว มีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา หมั่นทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ เมื่อดำรงมั่นอยู่ในธรรมอย่างนี้แล้ว จึงไม่ต้องกลัวต่อปรโลก เพราะเมื่อละโลกไป ก็ต้องไปเสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์ อย่างแน่นอน เหมือนในสมัยของพระปัทมุตตระพุทธเจ้า มีพราหมณ์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง ท่านหนึ่ง ชื่อว่าชลพังคะ มีลูกศิษย์ 1,800 คน ท่านได้สั่งสอนลูกศิษย์ ให้บำเพ็ญเมตตาภาวนา จะได้ไปสู่พรหมโลก มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่อาบน้ำอยู่ที่ท่าน้ำ ได้มองเห็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ กำลังเดินข้ามแม่น้ำภาคีรสี ซึ่งก็ไม่ลึกจนเกินไป แต่ก็ทำให้ท่านต้องลำบากในการเดินข้าม พระสงฆ์เหล่านี้เน่ะ เป็นผู้มีเสขียวัตรงดงาม น่าเลื่อมใส ไม่ขนองมือขนองเท้า จึงเกิดความเลื่อมใส เกิดกุศลศรัทธาอยากจะทำบุญ ด้วยการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำนั้น เมื่อคิดเช่นนั้น ท่านก็ได้บอกข่าวบุญให้กับลูกศิษย์ทั้งหมดทราบว่า อยากจะสร้างสะพานถวายแด่พระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระสงฆ์ท่านก็จะได้เดินทางข้ามลำธารได้ อย่างสะดวกสบาย อานิสงส์แห่งการถวาย สะพานข้ามแม่น้ำนี้นะ ก็จะได้เป็นพลวปัจจัย ให้สามารถ ข้ามพ้นทุกข์ในสังสารวัฏได้ ลูกศิษย์ทั้งหลาย เมื่อได้ยินข่าวบุญแล้ว ก็เกิดจิตศรัทธา ได้สละทรัพย์คนละ100บ้าง 1,000 บ้าง เต็มกำลังศรัทธาของตน แล้วก็จ้างช่างให้มาสร้างสะพานขนาดใหญ่ ใช้เวลาสร้างไม่กี่เดือนก็สำเร็จ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว พราหมณ์พร้อมด้วยบริวาร ก็ถือโอกาส เดินทางไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนมัสการด้วยความเคารพนอบน้อม พร้อมทั้งกราบทูลถึงความตั้งใจ ในการสร้างสะพานถวายเป็นสังฆทานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ได้สละทรัพย์หลายพันกหาปณะ พร้อมทั้งบอกข่าวบุญแก่พวกพ้องบริวาร ให้มาร่วมกันสร้างสะพาน บัดนี้สะพานข้ามลำธารน่ะ สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ขอพระองค์ได้โปรดทรงรับเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งไทยธรรมทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับนั่งท่ามกลางหมู่สงฆ์ ทรงรับให้สำเร็จประโยชน์ แก่พราหมณ์และบริวารแล้ว ทรงพิจารณาถึงผลบุญที่พราหมณ์คนนี้จะได้ ว่ามีอานิสงส์มากน้อยเพียงไร เมื่อทรงตรวจดูด้วยธรรมจักษุแล้ว ก็ตรัสในท่ามกลางมหาสมาคมนั้นว่า ผู้ใด มีความเลื่อมใส ได้ให้ทำสะพานด้วยมือของตนแก่เรา เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ผู้นี้แม้ตกลงในเหวก็ดี ตกจากภูเขาหรือต้นไม้ก็ดี แม้จุติแล้วก็ดี จักได้ที่ตั้งมั่น ไม่ได้รับอันตรายจากภัยใดๆแม้ศัตรูหมู่พาลย่อมข่มเหงไม่ได้ เปรียบเสมือนลม ที่สั่นคลอนต้นไทรที่มีราก และย่านงอกงามไม่ได้ฉะนั้น พวกโจรย่อมข่มเหงไม่ได้ กษัตริย์ทั้งหลายก็ไม่ดูหมิ่น มีแต่ให้ความเคารพยำเกรง และจะได้รับความเคารพในฐานะ ครูบาอาจารย์ ผู้นี้จะข้ามพ้นศัตรูทั้งปวง เพราะผลแห่งการถวายสะพาน ทำบุญเพื่อปรารถนาบุญล้วนๆถึงจะอยู่ในที่กลางแจ้ง ถูกแดดกล้าแผดเผา ก็จักไม่มีเวทนา มีแต่ความเย็นกาย สบายใจ ทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อบังเกิดในเทวโลกหรือมนุษยโลก ยานพาหนะที่ตกแต่งดีแล้วจักบังเกิดขึ้น ม้าสินทบ 1,000 เป็นพาหนะ ที่มีกำลังวิ่งเร็วดุจลม จะคอยรับใช้ทั้งเช้าเย็น นับจากกัปนี้ไปอีก 100,000 กัป พระบรมศาสดาพระนามว่าโคดม จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นี้จักเป็นธรรมทายาท ของพระบรมศาสดาพระองค์นั้น เป็นโอรส อันธรรมนิรมิตแล้ว จะกำหนดรู้อาสวะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะ จักได้นิพพานอันเกษม เมื่อพราหมณ์ได้ยินพุทธพยากรณ์เช่นนั้น ก็บังเกิดมหาปิติ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เชื่อมั่นว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสนั้นน่ะ ต้องเป็นจริงอย่างแน่นอน ทำให้ท่านเพิ่มกำลังแห่งปีติ และความศรัทธาภาษาทะ ที่ไม่คลอนแคลน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ตั้งหน้าตั้งตาสั่งสมบุญ เป็นอุบาสกแก้ว คอยทำนุบำรุงพระสงฆ์ ในบวรพระพุทธศาสนา เรื่อยมาจนตลอดชีวิต ท่านไม่เคยอิ่ม ไม่เคยเบื่อในการทำบุญเลย ก่อนสิ้นลม ท่านก็ไปอย่างสงบ ไม่มีความรู้สึกกระวนกระวาย หรือหวาดกลัวต่อความตาย แม้แต่นิดเดียว ใจของท่านก็เป็นปกติสุข ราวกับผู้นิรทุกข์ ชีวิตหลังความตายของท่าน ก็ได้ไปเสวยทิพยสมบัติ อยู่เป็นเวลานาน ได้เป็นจอมเทพ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อมาเป็นมนุษย์ ก็ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ปกครองไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ โดยทศพิธราชธรรม เป็นพระราชาประเทศราชอีกหลายภพหลายชาติ และก็เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีเรื่อยมาเลย ภพชาตินี้ ก็ได้เป็นมหาเศรษฐี พอถึงคราวออกบวช ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต เห็นไหมจ๊ะ ว่าผู้ที่สั่งสมบุญเอาไว้มากๆย่อมไม่หวาดกลัวต่อความตาย กลัวอยู่อย่างเดียว คือกลัวว่าจะไม่ได้สร้างบุญ เพราะรู้ว่าบุญน่ะ เป็นทุกสิ่งของชีวิตที่สมบูรณ์ เมื่อมีบุญมากแล้ว แม้ตั้งจากโลกนี้ไปสู่ปรโลก ก็เวียนวนอยู่ในสุคติ โลกสวรรค์อย่างเดียว เหมือนอย่างพราหมณ์ในเรื่องนี้ บุญ ต้องทำบ่อยๆนะจ๊ะ อย่าชะล่าใจว่า เราน่ะทำมาเยอะแล้ว อย่าเพิ่งชะล่าใจ เราต้องไม่ประมาท ต้องสั่งสมบุญทุกชนิด บุญเล็กบุญน้อยบุญใหญ่ ทำมันทุกๆบุญนั่นแหละ อย่าให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว สิ่งอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศล ที่ได้แนะนำให้ทำให้ดีใจเอาไว้เถิดว่า นั่นแหละจะเป็นสมบัติใหญ่ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม และจะได้ไม่ต้องไปหวาดกลัวต่อปรโลก ต่อมรณภัย เพราะชีวิตหลังความตาย ของเราแล้วจะต้องไปสู่สุคติอย่างแน่นอน เพราะได้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างดีแล้วกันทุกคนในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้บังเกิดขึ้น ให้เป็นยอดนักสร้างบารมี ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์